เรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอาย ก็อย่าน้องอายแน่เด้อ ตั๋วแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อ บางใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอาย ก็อย่าน้องอายแน่เด้อ
โอ้ยอีมือนี่
จริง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  เธอหวานร้องให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนรักช่วยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองริมชิมได้ไหม เด้หนูมาแล้วจะทำยังไงให้
เอาพี่น้องค่ะขอฝากนะคะขอฝากหลานหน่อยค่ะน้องอาอายสกุณาพรนะคะลูกจ๋านะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เอ้ามานี่พี่น้องค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมกับคอนเสิร์ตช่วงที่สองเต้ยกันม่วนกันยาวๆเลยเลยค่ะ
ตาม ใจแม่เจ้าเดลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่มันขาดไปเป็นเคยนั่นบ่แม่นชาย คนที่อายฮักน้องก็หูอยู่เนาะ